โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมของ Minecraft เวอร์ชัน0.13.1 นะ Minecraft Pocket Edition ด้วยลืมนะ โอเค วันนี้ผมจะมาสอนเข้าเซิร์ฟเวอร์ของ r i b o CTF นะอันนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งออกก่อนเซิร์ฟเวอร์ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ แต่แป๊บหนึ่งผมจะสอนเข้า โอเค IP Server ก็ตามผมเลยนะ ก่อนอื่นผมต้องลบให้ดูก่อน เพื่อมั่นใจว่ามันได้นะฮะ โอเค ก็ IP Server เดี๋ยวแปะไว้ใต้ลิงก์ด้วยถ้าใครขี้เกียจมานั่งดูนะฮะ .net นะฮะเซิร์ฟเวอร์นี้จะเป็นเดี๋ยวค่อยอธิบายข้างในนะ อันนี้เขียนอะไรไปก็ได้ เขียนเป็นชื่อโอเค รอสักพักนะฮะ พอมันมาปุ๊บเข้าไป เอาเซิร์ฟเวอร์ full เฉยเลย อ้าว อ้าวเมื่อกี้ไม่เต็มนะ เฮ้ย มันเต็มได้ไงอะ โอเคได้แล้วนะ โอเคเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แบบเล่นกับเพื่อนนะ เล่นเป็นทีมนะฮะ โอเค ตามความจริงท่านล็อกอินก็ได้ไม่ต้องล็อกอินก็ได้โดย อันนี้นะฮะคือให้เราอะไปฝั่งนู้นนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ทีมสีน้ำเงินนะฮะ แล้วให้เราอะไปข้ามต่อบล็อกเอาบล็อกนี่นะฮะ มันจะมีให้ในกล่องที่อยู่ข้างในนะ ให้เราต่อไปนู่นนะฮะ แล้วไปชิงขนแกะ มันจะมีเป็นบ้านแบบนี้มานะฮะ ซึ่งให้เราไปต่อไอ้นั่น เอ้ย ซึ่งให้เราไอ้นี่ฮะ ไปที่นั่นมันจะมีแบบนี้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ให้ไปเอาขนแกะที่อยู่ในกล่องมาวางไว้ตรงนี้นะฮะ เนี่ยครับ นี่ครับ ของเราก็จะเป็นสีเขียวกับสีม่วงนะฮะ โอเค ก็ถ้าท่านไม่อยากล็อกอินท่านก็เล่นได้เลยครับ ใครที่ไม่อยากล็อกอินก็เล่นได้เลยนะฮะ ไม่ต้องมาล็อกอินล็อก <coughs> โอ้ย โทษนะครับ เป็นหวัด โอเค ใครที่ล็อกอินไม่เป็นก็เล่นเซิร์ฟนี้นะฮะ แนะนำเล่นกับเพื่อนได้ด้วย โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะสำหรับวันนี้ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Like Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย